สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปขุดคุ้ยความทรงจำวัยเรียน สุดฮาที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว แต่บางคนก็ยังจำฝังใจ วันนี้ผมในฐานะนักเล่าความทรงจำแนวตลก ขอพาทุกคนกระโดดขึ้นไทม์แมชชีนกลับไปสู่ยุค 90 ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องใหม่ โทรศัพท์มือถือยังเป็นของหายาก และความสุขของเราคือการได้ออกเกาะไปผจญภัยกับแก๊งเพื่อนซี้ และการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในวัยนั้น ก็คืองานวัดนั่นเองครับ ใครที่เคยผ่านยุค 90 มาแล้ว ต้องเคยสัมผัสบรรยากาศงานวัดที่คึกคักไปด้วยผู้คน เสียงดนตรีลูกทุ่ง กลิ่นปลาหมึกย่าง และแสงสีจากเครื่องเล่นนานาชนิด แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกัน ผมขอบอกเลยว่างานวัดครั้งนี้ไม่ใช่งานวัดธรรมดา เพราะมันมีตำนาน นั้นเล่าขานถึงพี่ใหญ่ รุ่นพี่ ม.ปลาย ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแสบสัน ชอบแกล้งรุ่นน้อง แบบเนียนๆ จนไม่มีใครจับได้ และข่าวลือหนาหู ว่าพี่ใหญ่จะมาปรากฏตัวที่งานวัดแห่งนี้ด้วย แค่ได้ยินชื่อแก๊ง เราก็ขนลุกซู่แล้วครับ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าบ้าบิ่นตามประสาวัยรุ่น เราก็ตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องไปงานวัด ดูแก๊งซ่าของเรากันเลย ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้ามาในงานวัด กลิ่นหอมของปลาหมึกย่าง ไก่ย่าง และขนมเบื้องก็ตีเข้าจมูกทันที เสียงเพลงลูกทุ่งจากเวทีรำวงดังกระหึ่ม ผสมกับเสียงหัวเราะและเสียงโหวกเหวกของผู้คนที่เดินกันขวักไขว่ มันคือสวรรค์ของวัยรุ่นชัดๆ พวกเราตกลงกันว่าจะแยกย้ายกันไปสำรวจก่อน แล้วค่อยมาเจอกันที่ซุ้มปาเป้า ไอ้หนุ่มเพื่อนซี้ จอมกะล่อนขอ เหมือนผมพุ่งตรงไปที่ซุ้มยิงปืนอัดลมทันที ส่วนเจ๊อ้อยสาวห้าวประจำแก๊งก็มุ่งหน้าไปที่ซุ้มจับฉลาก ส่วนผมกับไอ้โต้งก็ไปด้อมด้อมมองมองๆ แถวซุ้มสาวน้อยตกน้ำ ไม่ใช่ไรนะ แค่อยากดูว่าเขาเล่นกันยังไง กำลังเพลินๆอยู่ดีๆ ไอ้โต้งก็สะกิดแขนผม พร้อมทำหน้าตาตื่นๆ เฮ้ย นั่นมันพี่ใหญ่หรือเปล่าวะ ผมหันขวับไปตามที่ไอ้โต้งชี้เห็นแวบๆ เป็นเงาตะคุ่มคุมสูง ใหญ่ๆกำลังเดินแทรกตัวหายไปในฝูงชน แถวแถวซุ้มปาโป่ง หัวใจผมเต้นตึกตักทันที นี่มันเร็วกว่าที่คิด นี่หว่า พี่ใหญ่มาแล้ว ไอ้โต้งทำท่าจะวิ่งตามไปดูให้ชัดๆ แต่ผมรีบคว้าคอเสื้อไว้ ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งไปหาเรื่องใส่ตัว เราสองคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ความตื่นเต้นปนความกลัว หลังจากที่เจอเงาปริศนาของพี่ใหญ่ พวกเราก็พยายามทำตัวปกติ เดินเล่นไปเรื่อยๆ แต่ในใจก็แอบระแวงตลอดเวลา จนกระทั่งมาถึงซุ้มปาเป้า ไอ้หนุ่มที่มั่นใจในฝีมือตัวเองสุดๆ ก็คว้าลูกดอกมาสามดอกอย่างไม่ลังเล ดูนะเว้ย วันนี้กูจะเอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่กลับบ้านให้ได้ เขาเล็งอย่างตั้งใจ ปาไปดอกแรกชึก เข้าเป้าเต็มๆ ดอกที่สองพลาดไปนิดเดียว กำลังจะปาดอกที่สาม จู่ๆก็มีลมประหลาดพัดมาวูบหนึ่ง ลูกดอกในมือไอ้หนุ่มก็เกิดสั่นสะเทือนเล็กน้อย แล้วพุ่งเบี่ยงไปโดนขอบเป้าอย่างจัง พลาดไปอย่างน่าเสียดาย ไอ้หนุ่มทำหน้าเหวอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีใครมาสะกิดมือเลย เจ๊อ้อยที่ยืนดูอยู่ก็เสริมขึ้นมา หรือว่าจะเป็นฝีมือพี่ใหญ่ แกชอบแกล้งคนแบบนี้แหละ พวกเรามองหน้ากันเลิ่กลั่ก ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมั้ง หรือว่าพี่ใหญ่จะเริ่มปฏิบัติการป่วนงานวัดแล้วจริงๆ หลังจากเหตุการณ์ลูกดอกปริศนา พวกเราก็เริ่มเชื่อแล้วว่าพี่ใหญ่ต้องอยู่ในงานนี้แน่ๆ และกำลังแอบป่วนเราอยู่ เราจะปล่อยให้พี่ใหญ่ลอยนวลไม่ได้ เจ๊อ้อยประกาศกร้าว เราต้องหาตัวแกให้เจอ แผนการตามล่าพี่ใหญ่จึงเริ่มต้นขึ้น พวกเราเริ่มเดินสำรวจไปทั่วงานวัดอย่างละเอียด มองหาชายร่างสูงใหญ่ที่อาจจะเป็นพี่ใหญ่ ทุกซอกทุกมุมของงานวัดกลายเป็นเป้าหมายในการค้นหาของเรา เราเดินผ่านซุ้มยิงปืนที่คึกคัก ซุ้มโยนห่วงที่คนมุงดูแน่นขนัด ไปจนถึงโซนเครื่องเล่นหวาดเสียว อย่างชิงช้าสวรรค์และม้าหมุน เราเจอคนหน้าตาคล้ายพี่ใหญ่หลายคน แต่พอเข้าไปใกล้ๆ ก็ไม่ใช่ บางทีก็เป็นลุงขายลูกโป่ง บางทีก็เป็นพ่อค้าขายสายไหม ไอ้หนุ่มถึงกับบ่นอุบ นี่มันยิ่งกว่าเล่นซ่อนหาอีกนะเว้ย ความหวังที่จะเจอตัวพี่ใหญ่เริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ แต่พวกเราก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะในใจลึกๆ ก็แอบอยากรู้ว่าพี่ใหญ่จะมาไม้ไหนอีก ความปั่นป่วนยังไม่จบแค่นั้น หลังจากเดินตามหาพี่ใหญ่จนขาลาก พวกเราก็ตัดสินใจพักกินสายไหมแก้เหนื่อย ไอ้โต้งกำลังจะกัดสายไหมคำโต จู่ๆ ก็มีลมพัดมาอีกระลอก คราวนี้แรงกว่าเดิม สายไหมในมือไอ้โต้งปลิวว่อน กระจายหายไปในอากาศ โถ่เว้ย สายไหมกู ไอ้โต้งโวยวายด้วยความเสียดาย นี่มันต้องเป็นฝีมือพี่ใหญ่แน่ๆ ยังไม่ทันขาดคำ ผมที่กำลังเดินผ่านซุ้มสาวน้อยตกน้ำ ก็รู้สึกเหมือนมีน้ำกระเด็นมาโดนหน้า ผมรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร ใครสาดน้ำวะ ผมหันไปถามเจ๊อ้อยที่เดินตามมาติดๆ ไม่มีใครสาดนะแก สงสัยผีผ้าห่มจะตามมาหลอกหลอนแล้วมั้ง เจ๊อ้อยแซวพร้อมหัวเราะคิกคัก แต่ในใจพวกเราเริ่มไม่ตลกแล้วครับ เหตุการณ์ประหลาดๆ เกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนพวกเราเริ่มระแวงทุกย่างก้าวที่เดินไปในงานวัด ทุกคนรอบตัวดูเหมือนจะน่าสงสัยไปหมด นี่มันงานวัดหรือบ้านผีสิงกันแน่เนี่ย หลังจากโดนป่วนมาหลายรอบ พวกเราก็ตัดสินใจว่าต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ เราต้องล่อพี่ใหญ่ออกมา ไอ้หนุ่มเสนอแผน ใครก็ได้ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งมา แล้วแกล้งทำเป็นจะทำหล่น พี่ใหญ่ต้องออกมาแกล้งแน่ๆ แผนการสุดพิสดารจึงเริ่มต้นขึ้น เจ๊อ้อยอาสาไปซื้อลูกชิ้นปิ้งมาหนึ่งไม้ แล้วเดินถือแกว่งไปแกว่งมาอย่างจงใจ พอเดินมาถึงซุ้มปาเป้าอีกครั้ง เจ๊อ้อยก็แกล้งทำท่าจะสะดุด แล้วทำลูกชิ้นปิ้งหล่น ทันใดนั้นเองก็มีมือปริศนายื่นออกมาจากด้านหลัง คว้าลูกชิ้นปิ้งไว้ได้ทัน พวกเราหันขวับไปพร้อมกัน เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพี่ใหญ่ แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ากลับไม่ใช่พี่ใหญ่ในจินตนาการของเรา มันคือคุณลุงขายลอตเตอรี่ ที่กำลังถือลูกชิ้นปิ้งของเจ๊อ้อยไว้ในมือ พร้อมทำหน้าเหวเหว หนูหนูทำลูกชิ้นหล่นหรอ ลุงช่วยเก็บให้ พวกเราอึ้งไปชั่วขณะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่พี่ใหญ่เหรอ คุณลุงคนนั้นดูงงๆกับท่าทีของพวกเรา ส่วนพวกเราก็งงกว่า ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ ก่อนที่ไอ้หนุ่มจะหลุดหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอวะเนี่ย เสียงหัวเราะของไอ้หนุ่มดังลั่นงานวัด พวกเราทุกคนมองหน้ากัน แล้วก็ระเบิดหัวเราะออกมาพร้อมกัน นี่เราคิดไปเองทั้งหมดเลยหรอวะเนี่ย เจ๊อ้อยพูดพลางเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาจากความขำ ผีผ้าห่มอะไรกันที่แท้ก็แค่ลมพัด สายไหมปลิวลูกดอกเบียง ไอ้ตรงเสริม ทุกคนต่างพากันเล่าเหตุการณ์ที่ตนเองเจอมา แล้วก็หัวเราะกันไม่หยุด ความตึงเครียดและความหวาดระแวงที่สะสมมาตลอดทั้งวันมลายหายไปในพริบตา เรานั่งพักกันที่ซุ้มอาหาร กินลูกชิ้นปิ้งที่ได้คืนมา และเล่าเรื่องความเข้าใจผิดของเราให้คุณลุงขายลอตเตอรี่ฟัง คุณลุงก็หัวเราะตามไปด้วย วัยรุ่นนี่ก็ช่างจินตนาการจริง ๆ นะ คำพูดของคุณลุงทำให้พวกเรายิ่งขำหนักเข้าไปอีก ในที่สุดศัตรูตัวฉกาจที่พวกเราจินตนาการขึ้นมา ก็เป็นแค่เรื่องตลกที่สร้างสีสันให้งานวัดของเราในวันนี้ ความรู้สึกโล่งใจเข้ามาแทนที่ความกังวลทำให้พวกเราพร้อมที่จะสนุกกับงานวัดได้อย่างเต็มที่แล้ว เมื่อความเข้าใจผิดคลี่คลายลง พวกเราก็กลับมาเป็นแก๊งค์ซ่าที่เต็มไปด้วยพลังงานอีกครั้ง เราวิ่งไปเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างที่อยากเล่น ขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่หมุนสวงเสียดฟ้า มองเห็นวิวงานวัดจากมุมสูงที่สวยงามตระการตา เล่นม้าหมุนที่พาเราย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อยอีกครั้ง กินอาหารอร่อยๆทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้งลูกชิ้นปิ้ง ไก่ย่าง ขนมเบื้อง ข้าวโพดคั่ว และน้ำอัดลมเย็นๆชื่นใจ เราเดินชนไหล่ผู้คนมากมาย แต่คราวนี้ไม่มีความระแวงอีกแล้ว มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ดังไปทั่วงานวัด เราลองเล่นเกมทุกซุ้ม ไม่ว่าจะเป็นปาโป่ง โยนห่วง หรือยิงปืนอัดลม ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลใหญ่ แต่ก็สนุกกับการได้ลุ้นและได้หัวเราะไปด้วยกัน นี่แหละคือเสน่ห์ของงานวัดยุค 1080 ที่แท้จริง ความสุขที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่มีวันลืม และแล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็มาถึงจุดสูงสุด หลังจากที่พวกเราเล่นเกมมาเกือบทุกซุ้ม แบบไม่ได้อะไรเลย ไอ้โต้งก็ตัดสินใจลองเสี่ยงโชค ที่ซุ้มจับฉลากเป็นครั้งสุดท้าย เขาล้วงมือเข้าไปในกล่องไม้ แล้วหยิบฉลากขึ้นมาหนึ่งใบ พอเปิดดูเท่านั้นแหละ เฮ้ย ได้รางวัลใหญ่เว้ย ไอ้โต้งร้องลั่นด้วยความดีใจ สิ่งที่เขาได้คือตุ๊กตาหมีตัวเท่าคน พวกเรากรูกันเข้าไปแสดงความยินดีกับไอ้โต้งทันที เสียงโห่ร้องและเสียงหัวเราะดังลั่น มันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาหมีธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของชัยชนะ ชัยชนะที่เราเอาชนะความระแวงและจินตนาการของตัวเองได้ เรานั่งกินขนมและแบ่งปันตุ๊กตาหมีตัวใหญ่กันอย่างมีความสุข แสงไฟจากเครื่องเล่นยังคงส่องสว่าง เสียงเพลงยังคงดังกระหึ่ม แต่คราวนี้มันเป็นเสียงเพลงแห่งความสุขที่แท้จริง วันนี้เราได้ทั้งความสนุก ความทรงจำ และบทเรียนที่ว่า บางทีศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็อาจจะอยู่ในความคิดของเราเอง และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องบอกลางานวัดในตำนานแห่งนี้ พวกเราเดินออกจากงานวัดด้วยรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และความทรงจำดีๆ ที่ไม่มีวันลืม วันนี้เราไม่ได้แค่มาเที่ยวงานวัด แต่เราได้ผจญภัย ได้หัวเราะ ได้เรียนรู้ว่าบางทีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถสร้างความปั่นป่วนให้เราได้ ถ้าเราคิดไปเอง แต่สุดท้ายแล้ว ความเข้าใจผิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเรื่องตลกที่ทำให้เรายิ้มได้ในวันนี้ นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของวัยรุ่นยุค 90 ที่ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวและสีสัน หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวของแก๊งค์ซ่าในงานวัดวันนี้ จะได้ย้อนวันวานกลับไปในความทรงจำดีๆ ของตัวเองนะครับ ใครที่มีเรื่องราวงานวัดสุดฮาหรือความทรงจำวัยเรียนยุค 90 ที่อยากแบ่งปัน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Memory Class ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความทรงจำสุดฮาที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปในอดีต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ